สวัสดีค่ะ มาพบกันกับฮานอยช่วงเย็นนะคะ ช่วงบ่ายต้องขออภัยพอดีไปหาหมอมานะจ๊ะ ก็อันดับแรกเราก็เจอฮานอยพิเศษ เด่น 6 รอง เด่น 0 รอง 6 วิ่งรูด 0 วินบวกเบิ้ล 0 6 7 3 4 ฮานอยปกติเด่น 2 รอง 3 วิ่งรูด 2 วินบวกเบิ้ล 2 3 6 9 7 หุ้นอียิปต์เด่น 7 9 วิ่งรูด 7 วินบวกเบิ้ล 7 9 1 2 3 ฮานอยพัฒนา เด่น 3 รอง 8 วิ่งรูด 3 วินบวกเบิ้ล 8 3 8 9 1 5 ฮานอย VIP เด่น 7 เด่น 1 รอง 7 วิ่งรูด 1 ขออภัยนะคะ วิน 1 7 0 8 0 3 ลาวสามัคคี เด่น 7 รอง 1 วิ่งรูด 7 วินบวกเบิ้ล 7 1 3 4 6 นี่ก็ขอขอบคุณที่รับชมและขออภัยช่วงบ่ายที่หายไปนะคะ พอดีหมอโรคภูมิแพ้นัดนะคะ นี่เดี๋ยวพบกันอีกทีคือหุ้นรอบดึกนะคะ เดี๋ยวมาพบกับน้องแอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ